จากความเดิมในตอนที่แล้ว ในตอนนี้เนี่ยจีซังได้พาร่างของหนึ่งในลูกน้องชายชุดดำที่สลบอยู่ไปให้อีแจอุกครับเพื่อให้เขาเนี่ยฆ่าลูกน้องของตัวเองต่อหน้าต่อตา และเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทลและก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่เคยดูตอนก่อนหน้า ผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านบนและก็ใต้ description ได้นะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Blood ใน EP ที่ 15 และ 16 ได้เลยครับ จากความเดิมเมื่อตอนที่แล้วเมื่ออีแจอุกนะครับได้เห็นหน้าของลูกน้องตัวเอง เขาเนี่ยก็พยายามลบเล้าให้จีซังเป็นคนลงมือฆ่าด้วยตัวเอง แต่จีซังเนี่ยก็ยังยืนยันคำเดิม ว่าจะให้อีแจอุกเนี่ยเป็นคนฆ่า แล้วก็ส่งรูปมาให้เขาดูด้วย ก่อนที่จีซังจะเดินออกจากบ้านอีแจอุกไปทันที และหลังจากที่จีซังเนี่ยได้กลับมาถึงบ้านแล้ว เขาเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้ฮยอนอูกับยูริต้าได้ฟัง และพวกเขาเนี่ยก็ใจจดใจจ่อกันว่าอีแจอุกเนี่ยจะส่งรูปแบบไหนมาให้กันแน่เพราะถ้าอีแจอุกเนี่ยเลือกจะฆ่าลูกน้องของตัวเองที่อยู่ด้วยกันมานาน หรือเลือกที่จะไม่ฆ่าเพื่อเปิดเผยตัวตน ก็เท่ากับเสียศักดิ์ศรีและก็เล่นไปตามเกมของจีซังอยู่ดีครับ ส่วนทางด้านของอีแจอุกในตอนนี้เนี่ยลูกน้องชายชุดดำที่จีซังพามาส่งคืนเขาก็ได้ฟื้นขึ้นจากยาสลบแล้ว และอีแจอุกเนี่ยก็คิดที่จะฆ่าลูกน้องที่ทำงานผิดพลาดใหญ่หลวงคนนี้ทิ้งซะ แต่เขาเนี่ยก็ทำไม่ลงครับ ก็เลยโมโหที่ลูกน้องเนี่ยกลายเป็นจุดอ่อนใหญ่หลวงของเขา จนเขาเนี่ยบีบคอของลูกน้อง แล้วก็เหวี่ยงใส่ผนังอย่างแรง ต่อจากนั้นในกลางดึกคืนนั้นเอง จีซังเนี่ยก็ได้ขอให้ยูริต้าอยู่ข้างๆเขาจนกว่าเขาจะหลับไปเพราะเขาเนี่ยกังวลแล้วก็นอนไม่หลับมาหลายคืนแล้ว เธอเนี่ยก็เลยทำตามที่จีซังบอก แล้วก็คอยลูบหัวของเขาจนหลับไปครับ และในรุ่งเช้าวันต่อมาจีซังเนี่ยก็ได้ไปหาอีแจอุกเพื่อถามถึงรูปการตายของลูกน้องชายชุดดำคนนั้นจากอีแจอุก แต่อีแจอุกเนี่ยก็บอกเขาว่า คุณเนี่ยไม่ควรได้เห็นรูปสยดสยองแบบนั้นหรอก จีซังเนี่ยก็เลยยิ้มก่อนจะตอบอีแจอุกกลับไปว่า อ๋อผมเนี่ยไม่ต้องเห็นรูปก็ได้ เพราะผมเนี่ยเชื่อใจคุณ แต่วันนี้เนี่ยผมจะสร้างความวุ่นวายนิดหน่อย ช่วยเข้าใจด้วยนะครับ พอพูดจบจีซังเนี่ยก็เดินจากอีแจอุกไปทันที และหลังจากนั้นจีซังกับยูริต้าเนี่ยก็ได้เข้าไปในวอร์ดรักษาฟรีแล้วก็เจาะเลือดของอีนาจอง จองยูจิน และชเวอูชิกอย่างรวดเร็ว โดยที่หมอมินเนี่ยก็ยืนมองอยู่ด้วยเช่นกัน และไม่นานนักหน่วยรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็ได้รับคำสั่งจากอีแจอุกให้มาขัดขวางแล้วก็ยึดตัวอย่างเลือดไปจากจีซังกับยูริต้า แต่แน่นอนว่าครั้งนี้เนี่ยจีซังไม่ยอม แล้วก็จัดการล้มพวกหน่วยรักษาความปลอดภัยจนล้มลงไปกับพื้นทั้งหมด ก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยครับจะได้เดินออกจากวอร์ดรักษาฟรีไปอย่างชิวๆทำให้อีแจอุกเนี่ยรีบโทรเรียกกำลังเสริมมาจับตัวพวกจีซังเอาไว้ แต่ก็ไม่มีใครเนี่ยหยุดยั้งทั้งคู่เอาไว้ได้ จนยูริต้าเนี่ยสามารถเอาตัวอย่างเลือดไปให้หัวหน้าจองกับเพื่อนสนิทของเธอเพื่อวิเคราะห์ได้สำเร็จครับ และระหว่างที่รอการวิเคราะห์ผลเลือด หัวหน้าจองเนี่ยก็ได้บอกกับจีซังขึ้นมาว่า ผมเก็บตัวอย่างเลือดเอาไว้ครึ่งหนึ่งแล้ว อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เอาไปให้ยอนอูได้เลยครับ ซึ่งจีซังเนี่ยก็ได้พยักหน้าตอบตกลงหัวหน้าจองกลับไป แต่แล้วในทันใดนั้นเองอีแจอุกเนี่ยก็ได้เข้ามาในห้องแล้วก็ขอร้องให้คืนตัวอย่างเลือดมาเพราะพวกจีซังเนี่ยจะทำอะไรไม่คิดกับของแบบนี้ไม่ได้แต่จีซังเนี่ยก็สวนคำถามกลับไปอย่างทะเลนทำให้อีแจอุกเนี่ยขอคุยกับจีซังเป็นการส่วนตัว และเมื่ออีแจอุกกับจีซังนะครับได้อยู่กันสองคนอีแจอุกเนี่ยก็ได้บอกกับจีซังขึ้นมาว่า คุณเนี่ยจะทำอะไรสิ้นคิดแบบนี้ไม่ได้และมันเนี่ยก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปอยู่ดีเราเนี่ยจะให้ใครรู้เรื่องไวรัสไม่ได้ ซึ่งจีซังนะครับก็เลยตอบอีแจอุกกลับไปว่า อ๋อไม่ต้องห่วงนะครับคนพวกนั้นที่คุณเห็นเนี่ยเขาจะเก็บเป็นความลับผมรู้ว่าคุณเนี่ยกำลังใช้ไวรัสในตัวเราทำอะไรสักอย่างผมเนี่ยก็เลยอยู่เฉยไม่ได้อย่างน้อยเนี่ยผมก็จะได้รู้ว่าทำไมการวิจัยเนี่ยถึงล้มเหลว และพอได้ยินแบบนั้นนั่นเนี่ยก็ทำให้อีแจอุกโมโหมากที่จีซังเนี่ยดูถูกความสามารถของเขาแล้วก็โมโหที่เขาเนี่ยควบคุมจีซังไว้ในกำมือไม่ได้อีกแล้วฝ่ายอีแจอุกเนี่ยก็เลยเดินจากจีซังไปแทน ส่วนทางด้านของรองผอ.เธอนะครับได้รับข้อมูลบางส่วนจากนักสืบถึงเรื่องที่ซอฮเยรีเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแต่กลับไม่มีร่องรอยการเก็บกระเป๋ากับรถที่จอดทิ้งไว้ที่ลานจอดรถแต่ก็ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเธอเนี่ยตายที่ไหนทำให้รองผอ.เนี่ยครับโทรบอกนักสืบว่าให้หยุดสืบเรื่องนี้ไปก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ ต่อจากนั้นภาพจะตัดกลับมาที่หัวหน้าจองกับเพื่อนสนิทของยูริต้าตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ถูกจูอินโฮเข้ามาขวางไม่ให้พวกเขาเนี่ยดูผลการวิเคราะห์ตัวอย่างเลือดจากวอร์ดรักษาฟรี แต่ทว่าในขณะนั้นเองจีซังเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็ไล่ให้จูอินโฮเนี่ยออกไปแต่แล้วจู่ๆนะครับอีแจอุกก็ได้โทรมาหาจูอินโฮแล้วก็บอกว่าให้ปล่อยพวกจีซังเนี่ยทำตามใจอยากไปก่อนทำให้จูอินโฮเนี่ยเลือกที่จะเดินออกจากห้องของหัวหน้าจองไปทันทีก่อนที่เพื่อนสนิทของยูริต้าจะไปดูผลการวิเคราะห์เลือดแล้วก็ได้พบว่าในเลือดนะครับมีไวรัส VBT01 ผสมอยู่จริงๆอย่างที่จีซังเนี่ยคาดคิดเอาไว้ ส่วนทางด้านของหมอมินเธอนะครับก็กำลังนั่งคิดทบทวนถึงสิ่งที่อีแจอุกเนี่ยกำลังทำอยู่ในตอนนี้ว่ามันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วจริงๆใช่ไหมเพราะเธอเนี่ยได้เห็นอารมณ์ร้ายๆของคนไข้และก็ความเจ็บปวดหลังฉีดวัคซีนเข้าไปแต่เธอเนี่ยก็ยังอยากจะเชื่อมั่นในตัวของอีแจอุกที่เคยช่วยชีวิตและก็เลี้ยงดูเธอมา และต่อจากนั้นไม่นานนักลูกสาวของชเวอูชิกเนี่ยก็ได้มาขอให้เธอช่วยเขียนจดหมายให้กำลังใจชเวอูชิกจนเสร็จและหมอมินเนี่ยก็ได้พาลูกสาวของชเวอูชิกไปหาพ่อของเธอเพื่อมอบจดหมายให้ครับแต่จู่ๆลูกสาวเนี่ยก็เผลอทำกระดาษบาดมือของชเวอูชิกไปทำให้ชเวอูชิกเนี่ยเลือดขึ้นหน้าแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่จนผลักลูกสาวสุดรักสุดห่วงของตัวเองล้มลงไปกับพื้นต่อหน้าต่อตาภรรยากับหมอมิน และหลังจากนั้นหมอมินเนี่ยก็เลยไปหาจูอินโฮเพื่อถามเขาขึ้นมาว่า คุณเนี่ยไม่ได้ฉีดวัคซีนระยะที่3ที่ฉันเนี่ยรู้จักให้คุณชเวอูชิกใช่ไหม พอพูดจบจูอินโฮเนี่ยก็ยิ้มตอบหมอมินก่อนจะรีบเดินหนีไปทำให้หมอมินเนี่ยโกรธจนเผยแววตาแวมไพร์ออกมาแล้วก็บีบแขนจูอินโฮเอาไว้จูอินโฮเนี่ยก็เลยเลือดขึ้นหน้าก่อนจะปัดมือหมอมินทิ้งแล้วก็พูดขึ้นก่อนจะเดินจากเธอไปว่า แค่อีแจอุกเนี่ยเอ็นดูเธอหน่อยไม่ใช่ว่าฉันเนี่ยจะทำแบบเดียวกันกับเขานะ และในตกดึกคืนนั้นฝ่ายฮยอนอูเนี่ยก็ได้ให้จีซังกับยูริต้าได้ดูผลการวิเคราะห์ตัวอย่างเลือดจากคนไข้ในวอร์ดรักษาฟรีและก็ได้พบว่าอีนาจองเป็นคนเดียวที่ยังไม่ได้รับไวรัส VBT01 อีกทั้งไวรัส VBT01 ที่อีแจอุกฉีดให้คนไข้นี้มันเนี่ยคือลูกผสมระหว่างเซรุ่มภูมิคุ้มกันกับวัคซีนครับพูดง่ายๆเนี่ยก็คือนี่ไม่ใช่วัคซีนแต่เป็นการติดเชื้ออย่างหนึ่งและคนที่ติดเชื้อแล้วก็สามารถแพร่เชื้อออกไปได้ และในขณะเดียวกันทางด้านหมอมินเองก็ได้ถามอีแจอุกขึ้นมาว่าการลดการเพาะเชื้อเป็นหนทางสุดท้ายไม่ใช่หรอคะ ฝ่ายอีแจอุกเนี่ยก็เลยตอบเธอกลับไปว่า ถ้าหนทางสุดท้ายเนี่ยคือทางเลือกที่ดีที่สุดงั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องรอ ฝ่ายหมอมินเนี่ยก็เลยขอร้องไม่ให้อีแจอุกเนี่ยทำอะไรกับอีนาจองซึ่งอีแจอุกเนี่ยก็รับปากแล้วก็ขอร้องไม่ให้หมอมินเนี่ยกลายเป็นจุดอ่อนของเขาเพราะถ้าหมอมินเนี่ยกลายเป็นจุดอ่อนของเขาในตอนนี้ก็จะเท่ากับว่าเธอเนี่ยจะเป็นจุดอ่อนที่อันตรายที่สุดของเขาเลย และหลังจากที่คุยกับหมอมินเสร็จแล้วอีแจอุกเนี่ยก็ได้โทรสั่งการลูกน้องทุกคนว่าให้ไปฉีดยาปรับสภาพร่างกายให้เรียบร้อยภายในวันพรุ่งนี้ ส่วนทางด้านของจีซังเขาเนี่ยก็ได้ไปเดินที่สวนสาธารณะกับยูริต้าเพื่อผ่อนคลายกันครับและทั้งคู่เนี่ยก็ได้เห็นคู่รักคู่หนึ่งสวีทหวานกันอยู่ยูริต้าเนี่ยก็เลยอยากลองทำแบบนั้นดูแต่จีซังเนี่ยก็ไม่ให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ครับยูริต้าเนี่ยก็เลยงอนทำให้จีซังเนี่ยจับมือของเธอก่อนจะเดินไปเคียงข้างกันในทันที และในระหว่างนั้นเองทางด้านของจูอินโฮเขาเนี่ยก็ได้วัดอุณหภูมิร่างกายของตัวเองแล้วก็ได้ปรากฏว่าอุณหภูมิของเขาเนี่ยลดต่ำลงแล้วเขาเนี่ยก็เลยปิดผ้าม่านครับแล้วก็ฉีดยาปรับสภาพให้ตัวเองทันทีแต่ก็ถูกแพทย์ที่ปรึกษาของหมอมินเนี่ยเข้ามาเห็นเข้าเขาเนี่ยก็เลยจัดการฆ่าทิ้งไปอย่างรวดเร็วก่อนที่เขาเนี่ยครับจะโทรรายงานให้อีแจอุกได้ฟังอีแจอุกเนี่ยก็เลยสั่งให้เขาลบภาพกล้องวงจรปิดแล้วก็ปิดปากหน่วยรักษาความปลอดภัยให้หมดซึ่งจูอินโฮเนี่ยก็ทำตามที่อีแจอุกบอกแล้วก็จัดการทำให้ศพเนี่ยแขวนคอฆ่าตัวตายอยู่ในห้อง ต่อจากนั้นจะตัดกลับมาที่ทางด้านของจีซังครับในตอนนี้เนี่ยยูริต้าก็ได้ถามเขาขึ้นมาว่า ถ้าผู้ติดเชื้อเนี่ยมีความรักจะส่งผลอะไรไหมจีซังเนี่ยก็เลยตอบเธอกลับไปว่า สารในสมองเนี่ยมันจะหลั่งมากขึ้นทำให้เราเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วก็รู้สึกกระหายอ่ะ ฝ่ายยูริต้าเนี่ยก็เลยน้อยใจที่เธอเนี่ยไม่มีผลอะไรกับจีซังเลยเพราะจีซังเนี่ยดูปกติมากทำให้จีซังเนี่ยบอกยูริต้าต่อว่า แต่ผมเนี่ยเพิ่งมารู้ตอนนี้ว่าถึงสารในสมองผมเนี่ยจะหลั่งมากขึ้นแต่ใจของผมเนี่ยก็มีผลมากกว่า และพอพูดจบจีซังเนี่ยก็ได้สวมกอดยูริต้าและจีซังเนี่ยก็ไม่กลายร่างเป็นแวมไพร์เป็นอันชี้ชัดว่าถึงจีซังเนี่ยจะมีความรักเขาเนี่ยก็จะควบคุมตัวเองได้และก็ไม่ทำร้ายยูริต้านั่นเองครับ แต่แล้วจู่ๆในตอนนั้นเองจีซังเนี่ยก็ได้รับสายโทรศัพท์ที่ทำให้เขาเนี่ยต้องตกใจหนักมาก และในระหว่างนั้นเองทางฝั่งของจูอินโฮเนี่ยก็ได้ไปขอโทษที่ทำงานผิดพลาดกับอีแจอุกแต่อีแจอุกเนี่ยก็โมโหเขามากถึงขั้นลงไม้ลงมือจนจูอินโฮเนี่ยสลบลงไปทันที และทางด้านของจีซังกับยูริต้าทั้งคู่นะครับได้รีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ได้เห็นศพของแพทย์ที่ปรึกษาหมอมินถูกนำตัวออกไปพอดีทั้งคู่เนี่ยก็เลยปลอบเพื่อนของหมอมินและก็หมอมินไปในเวลาเดียวกันครับ ก่อนที่จีซังนะครับจะได้แอบดูห้องที่พบศพนั้นแล้วก็พบว่ามันเนี่ยไม่มีจดหมายลาตายอยู่เลยแต่แล้วจู่ๆเนี่ยเขาก็รู้สึกได้ถึงร่องรอยของผู้ติดเชื้อทำให้จีซังเนี่ยรู้ได้ทันทีว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นคนฆ่าศพนี้เพียงแต่ยังไม่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนทำเท่านั้นเอง และหลังจากนั้นจีซังกับยูริต้าเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้ยอนอูฟังและยูริต้าเนี่ยก็คิดขึ้นมาได้ว่า บางทีสารในยาปรับสภาพอาจจะทำปฏิกิริยาอะไรสักอย่างเพื่อให้เราแยกผู้ติดเชื้อกับคนธรรมดาออกจากกันได้ก็ได้ และนั่นเนี่ยก็ทำให้ทั้ง3คนมุ่งเน้นไปที่การหาตัวทำปฏิกิริยากับสารในยาปรับสภาพทันทีครับ และในเช้าวันต่อมาประธานกับรองผอ.เนี่ยก็ได้รู้เรื่องข่าวการเสียชีวิตของแพทย์ในโรงพยาบาลจากปากของอีแจอุกและประธานเนี่ยก็เลยสั่งให้รองผอ.ปิดปากพวกสื่อต่างๆไม่ให้เข้ามาทำข่าวเพื่อรักษาหน้าตาของโรงพยาบาลเอาไว้ และทางด้านของยูริต้าเธอเนี่ยก็ได้ไปตรวจอีนาจองแล้วก็ได้พบว่าสภาพร่างกายของอีนาจองเนี่ยดีขึ้นมากถึงขนาดที่อาทิตย์หน้าเนี่ยก็เข้าผ่าตัดได้แล้วแต่อีนาจองเนี่ยก็ยังคงงองแงและก็ไม่อยากเข้าผ่าตัดอยู่ดี และหลังจากนั้นหมอมินเนี่ยก็เลยขอร้องให้ยูริต้าดูแลการผ่าตัดอีนาจองให้ดีที่สุดเพราะอีนาจองเนี่ยเป็นเหมือนน้องสาวของเธอซึ่งยูริต้าเนี่ยก็รับปาก และไม่นานนักหมอมินเนี่ยก็ได้กลับเข้าห้องพักคนไข้ไปเพื่อไปหาอีนาจองอีกครั้งแต่เธอเนี่ยก็สะดุดสายตาเข้ากับจางยูจินที่กำลังควักไส้ของนุ่นตุ๊กตาออกมาเล่นทั้งที่เธอเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนทำให้หมอมินเนี่ยกังวลกับการกระทำของจางยูจินเป็นอย่างมาก และในขณะนั้นเองทางด้านของจีซังที่เดินออกมาจากห้องผ่าตัดพร้อมกับอีแจอุกเขาเนี่ยก็ได้บอกกับอีแจอุกว่า ผมเนี่ยผิดหวังที่คุณเนี่ยผสมวัคซีนกับเซรั่มภูมิคุ้มกันขึ้นมาแบบลวกๆแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณเนี่ยถึงลดการเพาะเชื้อลง ฝ่ายอีแจอุกเนี่ยก็เลยตอบจีซังกลับไปว่ามันได้จังหวะเหมาะสมพอดี จีซังเนี่ยก็เลยพูดจาผิดหวังแล้วก็กระเซาะเยาะแหย่อีแจอุกต่อก่อนที่จะเดินจากไปครับ และหลังจากนั้นอีแจอุกเนี่ยก็ได้ไปหาประธานเพื่อปฏิเสธขอการฉีดยาที่ไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะประธานเนี่ยอยากหายจากอาการป่วยของตัวเองแล้วแต่อีแจอุกเนี่ยจะเสี่ยงให้ประธานเป็นอะไรไปไม่ได้ไม่งั้นเนี่ยการวิจัยอาจถูกยุติลง และไม่นานนักอีแจอุกเนี่ยก็ได้ไปสั่งเรื่องนี้กับจูอินโฮต่อและจูอินโฮเนี่ยก็ตอบตกลงรับคำสั่งจากเขาแต่ลับหลังเนี่ยจูอินโฮก็จ้องอีแจอุกไม่วางตา และทางด้านของหัวหน้าจองเขาเนี่ยก็รับปากกับจีซังว่าจะสานต่อวิจัย VTS-16 ที่เป็นแอนติบอดียับยั้งเชื้อไวรัส VBT-01 ได้แต่ก็ทำลายเซลล์ปกติไปด้วยเหมือนกันถึงแม้ว่าการหาสาเหตุของ VTS-16 เนี่ยจะยากมากแต่หัวหน้าจองเนี่ยก็ยังยืนยันว่าเขาเนี่ยจะทำอยู่ดีครับ ต่อจากนั้นจะตัดกลับมาที่อีแจอุกอีกครั้งนะครับเขาเนี่ยครับได้รับแผ่นซีดีที่เขียนเอาไว้ว่าระเบิดวางอยู่บนโต๊ะของเขาทำให้เขาเนี่ยรีบเปิดมันดูแล้วก็ได้พบว่ามันเนี่ยคือ VTS 16 ที่จีซังเนี่ยส่งมานั่นเอง และในขณะนั้นเองยูริต้าเนี่ยก็บังเอิญเจอกับหมอที่รักษาประธานเขาพอดีแล้วหมอเนี่ยก็หลุดปากพูดเรื่องอาการของประธานออกมาเพราะเขาเนี่ยนึกว่ารองผอ.บอกยูริต้าแล้วทำให้ยูริต้าเนี่ยได้รู้เรื่องอาการป่วยที่รักษาไม่หายของประธานอีกทั้งยังมีโอกาสถ่ายทอดทางพันธุกรรมถึง 50% อีกครับ และในกลางดึกอีแจอุกเนี่ยก็ได้เรียกให้จีซังมาคุยกันที่บ้านของเขาเพื่อถามถึงแอนติบอดีในแผ่นซีดีระเบิดนี้จีซังเนี่ยก็เลยบอกอีแจอุกกลับไปว่า อ๋อมันเนี่ยคือแอนติบอดี VTS 16 ที่จะทำให้แวมไพร์เนี่ยกลายเป็นมนุษย์สักวันเนี่ยคุณคงจะได้ใช้มันอีกอย่างเนี่ยผมว่าคุณคงทำวิจัยสำเร็จไปแล้วถ้าไม่แตกคอกับเพื่อนร่วมวิจัยของคุณเอง และแล้วนะครับจีซังเนี่ยก็ได้พูดไปถูกทางจนอีแจอุกเนี่ยโมโหขึ้นมาจีซังเนี่ยก็เลยถามอีแจอุกด้วยความโมโหว่า คุณเนี่ยฆ่าพ่อแม่ของผมเพราะพวกท่านเนี่ยไม่เห็นด้วยกับความโลภของคุณใช่ไหม ฝ่ายอีแจอุกที่โมโหอยู่แล้วก็ได้บอกจีซังกลับไปว่า ใช่ผมเนี่ยเป็นคนฆ่าพ่อแม่คุณผมเนี่ยเป็นคนสั่งฆ่าพ่อแม่คุณเอง ก่อนที่ EP ที่ 15 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มาต่อกันใน EP ที่ 16 กันเลยนะครับและเมื่ออีแจอุกเนี่ยได้สารภาพกับจีซังว่าเขาเนี่ยเป็นคนฆ่าพ่อแม่ของจีซังไปแล้วเขาเนี่ยก็ยังคงไร้ยางอายพูดเหมือนตัวเองเนี่ยไม่ผิดแล้วก็ทำสิ่งที่ถูกต้องต่อหน้าจีซังเหมือนเดิมทำให้จีซังเนี่ยเลือดขึ้นหน้าหวังจะบีบคอเขาให้ตายคามือ แต่แล้วนะครับจีซังเนี่ยก็ได้หยุดการกระทำของตัวเองลงแล้วก็บอกกับอีแจอุกก่อนจะเดินจากไปว่า ผมเนี่ยจะทำให้สิ่งที่คุณพยายามสร้างขึ้นมามันเนี่ยสูญเปล่าทุกอย่างผมเนี่ยจะทำลายทุกอย่างของคุณ และหลังจากนั้นจีซังเนี่ยก็ได้โทรเรียกให้ยูริต้ามาหาพลางเดินไปตามข้างทางเรื่อยๆแต่จู่ๆนะครับพวกอันธพาลเนี่ยก็ได้มาหาเรื่องเขาซะอย่างนั้นจีซังเนี่ยก็เลยคิดที่จะซัดหน้าพวกมันไปสักหนึ่งทีให้หลาบจำครับแต่ยูริต้าเนี่ยก็มาเห็นเข้าแล้วก็ห้ามเขาเอาไว้พอดีก่อนที่ยูริต้าเนี่ยจะพาจีซังกลับบ้านไปโดยที่ยูริต้าเนี่ยไม่ทันรู้สึกตัวว่าเธอเนี่ยทำโทรศัพท์หล่นเอาไว้ และระหว่างนั้นเองหมอมินเนี่ยก็ได้เข้าไปถามจูอินโฮถึงเรื่องที่แพทย์ที่ปรึกษาของเธอเนี่ยตายเป็นเพราะฝีมือเขาหรือเปล่าซึ่งจูอินโฮเนี่ยก็รับสารภาพกับเธออย่างไม่รู้สึกผิดอะไรครับและนั่นเนี่ยก็ทำให้หมอมินโกรธมากแต่จูอินโฮเนี่ยก็บีบคอหมอมินเป็นการเตือนไม่ให้เธอเนี่ยมายุ่งวุ่นวายกับเขาอีก และเมื่อจีซังกับยูริต้าเนี่ยได้มาถึงบ้านแล้วจีซังเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องที่คุยกับอีแจอุกให้พวกเขาฟังทั้ง3เนี่ยก็เลยคิดกันว่าจะช่วยคนไข้ในวอร์ดรักษาฟรีกันต่อไปยังไงดีเพราะคนไข้เนี่ยถูกฉีดยาเข้าร่างกายไปแล้วแต่ทั้ง3คนเนี่ยก็ยังไม่เห็นทางออกกันอยู่ดีครับ ส่วนทางด้านของหมอมินเธอนะครับก็ได้ไปหาอีแจอุกเพื่อบอกเขาถึงเรื่องการกระทำที่ไม่ดีของจูอินโฮแต่อีแจอุกเนี่ยก็คิดว่าจูอินโฮเนี่ยทำถูกต้องแล้วและหลังจากนี้เนี่ยเขาจะไม่ให้ความทรงจำในอดีตมาฉุดรั้งตัวเองเอาไว้อีกต่อไป ต่อจากนั้นในเช้าวันต่อมาในวันนี้เนี่ยยูริต้าก็ได้บอกประธานถึงเรื่องที่เธอเนี่ยรู้ถึงอาการป่วยแล้วก็ติดต่อทางพันธุกรรมแล้วแต่ประธานเนี่ยก็ยังคงหัวรั้นหวังจะทำตามแผนเดิมของตัวเองอยู่ดียูริต้าเนี่ยก็เลยพยายามบอกประธานว่า อีแจอุกเนี่ยใช้ไวรัสทำยาอันตรายขึ้นมาลุงเนี่ยต้องหยุดเชื่อใจเขาได้แล้วนะ แต่ฝ่ายประธานเนี่ยก็โมโหแล้วก็สวนกลับเธอไปว่าทำไมเธอเนี่ยไม่อยากให้ฉันหายเพราะจะได้ฮุบโรงพยาบาลไว้ใช่ไหม และนั่นเนี่ยก็ทำให้ยูริต้าน้ำตาคลอออกมาเพราะไม่คิดว่าลุงของตัวเองเนี่ยจะพูดแบบนี้เธอเนี่ยครับก็เลยเดินออกจากห้องไปในทันที และในขณะเดียวกันนั้นเองทางด้านของจูอินโฮเขาเนี่ยก็ได้บอกกับอีแจอุกถึงเรื่องที่มีตำรวจเนี่ยมาถามหาการหายตัวไปของซอฮเยลีที่โรงพยาบาลและคนแจ้งเนี่ยก็เป็นคนในทีมพัฒนายาตัวใหม่ทำให้อีแจอุกคิดว่าจะดูท่าทีของตำรวจไปก่อนที่ทั้งเขานะครับยังสั่งให้จูอินโฮหยุดให้ยากับคนไข้ก่อนเพราะพวกจีซังเนี่ยคอยกดดันอยู่แต่จูอินโฮเนี่ยก็ได้เถียงอีแจอุกขึ้นมาว่า เราเนี่ยควรทำตามแผนต่อไปไม่ต้องสนใจจีซังไม่ใช่หรอครับและคุณเนี่ยก็ไม่ควรละเมิดกฎระเบียบแล้ว นั่นนะครับทำให้อีแจอุกโมโหจูอินโฮที่พูดขึ้นมาแบบนั้นมากครับ ต่อจากนั้นจะตัดไปที่ทางด้านของรองผอ.ในตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้รับสายโทรศัพท์จากผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนแจ้งตำรวจเรื่องซอฮเยลีหายตัวไปและเขาเนี่ยก็โทรมาส่งข่าวเรื่องที่เจอกล้องวงจรปิดเห็นซอฮเยลีเนี่ยเดินขึ้นรถไปแบบเร่งรีบแต่อีก3ชั่วโมงต่อมาก็ได้มีผู้ชายใส่ฮู้ดขับรถของเธอเนี่ยมาไว้ที่เดิมและรองผอ.เนี่ยครับก็เลยสั่งกับปลายสายไปว่า ตรวจสอบกล่องดำในรถของซอฮเยลีหาให้เจอว่าเธอเนี่ยไปที่ไหนมา ก่อนที่รองผอ.นะครับจะวางสายไปแล้วยูริต้าเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาในห้องพอดี และฝ่ายยูริต้านะครับก็โกรธที่รองผอ.เนี่ยไม่ยอมบอกเรื่องร้ายแรงแบบนี้กับเธอเพราะมันเนี่ยเหมือนไม่ใช่การทำเพื่อเธอเลยสักนิดแถมรองผอ.เนี่ยก็รู้เรื่องที่อีแจอุกเป่าหูลุงของเธออยู่แต่รองผอ.ที่เป็นน้าของเธอกลับไม่ทำอะไรเพื่อลุงเลยทำให้รองผอ.เสียใจที่ได้ยินยูริต้าพูดแบบนี้แต่เธอเนี่ยก็ไม่เถียงอะไรยูริต้ากลับไปครับ ส่วนทางด้านของจีซังในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้เข้าไปที่วอร์ดรักษาฟรีเพื่อสั่งพยาบาลว่าไม่ให้ทีมพัฒนายาตัวใหม่ฉีดยาให้กับคนไข้อีกแต่แล้วจู่ๆนะครับคนไข้ชเวอูชิกเนี่ยก็ได้ทะเลาะกับคนไข้คนหนึ่งอย่างรุนแรงทำให้ฝ่ายจีซังกับพวกพยาบาลเนี่ยก็เลยต้องรีบเข้าไปห้ามเอาไว้ และหลังจากนั้นภรรยาของชเวอูชิกเนี่ยก็ได้บอกกับจีซังขึ้นมาว่า คนไข้คนนั้นเนี่ยแค่เดินชนสามีฉันเบาๆเองแต่ดันมาทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องได้ฉันเนี่ยก็ไม่เข้าใจเลย พอพูดจบจีซังเนี่ยก็หันไปมองคนไข้คนอื่นในห้องที่ไม่พยายามห้ามการทะเลาะกันครั้งนี้เลยและก็พบว่าคนไข้พวกนั้นนะครับต่างสนุกสนานที่มีการทำร้ายกันเกิดขึ้น และไม่นานนักจีซังเนี่ยก็เลยตรงไปหาจูอินโฮเพื่อสั่งให้หยุดให้ยาตัวนั้นกับคนไข้ในวอร์ดรักษาฟรีฝ่ายจูอินโฮเนี่ยก็เลยบอกจีซังกลับไปว่า อ๋อผมเนี่ยจะทำตามที่บอกครับเพราะอีแจอุกเนี่ยสั่งผมมาเมื่อเช้านี้ ส่วนทางด้านของอีแจอุกยูริต้าเนี่ยก็ได้ขอร้องไม่ให้เขาเนี่ยฉีดยากับประธานแต่อีแจอุกเนี่ยก็ไม่ฟังยูริต้าเลยแล้วก็เตือนไม่ให้ยูริต้าเนี่ยมายุ่งยากกับเขาอีกและนั่นเนี่ยก็ทำให้ยูริต้าเองก็ใช้ระเบิดของจีซังมาต่อกรกับอีแจอุกจนเขาเนี่ยไม่กล้าทำอะไรยูริต้าในตอนนี้ไปเลย ต่อจากนั้นนะครับภาพจะตัดกลับมาที่จีซังเขานะครับได้ตัดสินใจเปิดบันทึกเสียงของอีแจอุกที่พูดออกมาว่าเป็นคนฆ่าพ่อของหัวหน้าจองให้หัวหน้าจองเนี่ยได้ฟังทำให้หัวหน้าจองเนี่ยโกรธมากแล้วก็คิดจะไปฆ่าอีแจอุกให้ตายคามือทันทีแต่จีซังเนี่ยก็รั้งหัวหน้าจองเอาไว้เพื่อไม่ให้หัวหน้าจองเนี่ยเป็นฝ่ายถูกฆ่าซะเองจนหัวหน้าจองนะครับหยุดที่จะไปฆ่าอีแจอุกแล้วก็พยายามทำให้หัวเนี่ยเย็นลง และไม่นานนักหัวหน้าจองเนี่ยก็ได้บังเอิญเดินไปเจอกับอีแจอุกเข้าพอดีเขาเนี่ยก็เลยบอกอีแจอุกไปว่า ผมเนี่ยจะไม่ล้างแค้นเพียงเพราะหมาเนี่ยมันกัดก่อนหรอกนะแต่เราทั้งคู่เนี่ยต่างก็เป็นหมอมาสู้กันอย่างหมอดีกว่าผมจะทำให้ไวรัส VBT01 หมดฤทธิ์แล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ว่ามันเนี่ยจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม แล้วฝ่ายอีแจอุกที่ได้ฟังก็เลยตอบหัวหน้าจองกลับไปว่า <laughs> หวังว่าคุณเนี่ยจะไม่ลงเอยแบบพ่อของคุณนะครับ พอพูดจบทั้งคู่เนี่ยก็ได้แยกย้ายกันไป ส่วนทางด้านของรองผอ.ในตอนนี้เนี่ยเธอก็นั่งดูกล่องดำที่อยู่ในรถของซอฮเยลีอยู่แล้วก็ได้บอกว่าที่สุดท้ายที่ซอฮเยลีไปก็คือที่พักของอีแจอุกแต่จู่ๆนะครับประธานเนี่ยก็โทรมาเรียกตัวเธอให้ไปหากระทันหันครับ และเมื่อเธอเนี่ยครับได้ไปพบประธานเขาเนี่ยก็ต่อว่าที่เธอเนี่ยรู้เรื่องอาการป่วยของเขาแต่ไม่บอกเขาแต่รองผอ.เนี่ยก็พยายามไม่เถียงอะไรประธานกลับไปจนประธานเนี่ยบอกเธอว่าคนปกติเนี่ยเขาไม่ฆ่าคนเพื่อก้าวหน้าในอาชีพกันหรอกเธอเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละหวังจะเอาเรื่องนี้เนี่ยมาเลื่อยเก้าอี้ฉันใช่ไหม ฝ่ายรองผอ.ที่ได้ฟังก็เลยบอกกับประธานกลับไปว่าฉันทำทุกอย่างเพื่อคุณ พอสิ้นเสียงของเธออาการป่วยของประธานเนี่ยก็ได้กำเริบขึ้นมาทำให้ประธานนะครับรีบไล่รองผอ.ออกจากห้องไปทันที ส่วนทางด้านของจีซังในตอนนี้เนี่ยยูริต้าและหัวหน้าจองจีแททั้ง3เนี่ยกำลังประชุมกันถึงเรื่องความไม่ชอบมาพากลของอีแจอุกที่หยุดให้ยาคนไข้ง่ายๆแบบนี้ทำไมพวกเขาเนี่ยต้องเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเอาไว้ และในระหว่างนั้นเองหมอมินเนี่ยก็พยายามขอร้องให้อีแจอุกย้ายอีนาจองเนี่ยไปห้องผู้ป่วยห้องอื่นแต่อีแจอุกเนี่ยก็บอกกับเธอแค่ว่าไว้เนี่ยฉันจะลองคิดดูก่อนที่เขาเนี่ยครับจะเดินจากไปโดยที่หมอมินเนี่ยไม่รู้เลยว่าจูอินโฮเนี่ยแอบฉีดยาตัวใหม่ให้กับอีนาจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในตกดึกคืนนั้นฝ่ายยูริต้าเนี่ยก็ได้บอกกับจีซังถึงเรื่องที่เธอเนี่ยคุยกับอีแจอุกมาและเธอเนี่ยจะกลับไปอยู่ที่บ้านของตัวเองจีซังเนี่ยก็เลยซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้เป็นของขวัญให้เธอครับ และไม่นานนักหลังจากนั้นฮยอนอูเนี่ยก็ได้บอกกับจีซังว่าเซรั่มเนี่ยมีส่วนประกอบของสารระงับเชื้อไวรัสที่มีชื่อว่าฮาโซพาท็อกซินพบในพืชมีพิษแถบอเมริกาใต้หรือก็คือถ้าใช้สารตัวนี้ในของเหลวอย่างพวกน้ำยาปรับอากาศหรือว่าน้ำหอมผู้ติดเชื้อที่สูดดมเข้าไปจะมีอาการไอออกมาแต่ถ้าเป็นคนธรรมดาดมเนี่ยจะรู้สึกแค่ง่วงนอนเท่านั้นครับพี่ แต่การจะหาสารนี้นะครับมันเนี่ยไม่ง่ายเลยและต้องใช้เวลาสัก 2-5 วัน และในขณะนั้นเองทางฝั่งของประธานเขาเนี่ยก็ได้ไปหาจูอินโฮที่ห้องของทีมพัฒนายาตัวใหม่ก่อนจะกลับออกไปแบบเดินโซซัสโซเซโดยที่เขาเนี่ยก็ไม่รู้สาเหตุครับ ต่อจากนั้นในรุ่งเช้าวันต่อมาในวันนี้เนี่ยอีแจอุกก็ได้โทรหาประธานเพื่อพูดคุยกันเรื่องระเบียบการใหม่และเรื่องระหว่างพวกเขาสองคนแต่ประธานเนี่ยก็มีท่าทีผิดแปลกไปทั้งเมินเฉยและก็ปฏิเสธอีแจอุกทำให้อีแจอุกเนี่ยสงสัยมากว่าประธานเนี่ยรู้หรือเห็นอะไรมาหรือเปล่า และหลังจากนั้นฝ่ายอีแจอุกเนี่ยก็ได้ให้จูอินโฮดูวิดีโอของ VTS 16 และจูอินโฮเนี่ยก็ได้บอกกับอีแจอุกว่า มันเนี่ยทำลายเซลล์ไวรัสของผู้ติดเชื้อแล้วก็ทำลายเซลล์ทุกเซลล์ด้วยแต่ไม่ใช่แค่นั้นครับมันเนี่ยยังเป็นแหล่งกำเนิดของวัคซีนและก็เซรั่มที่สามารถเปลี่ยนผู้ติดเชื้อให้กลับเป็นปกติแต่มันเนี่ยอาจจะเป็นทางออกที่ทำให้ผู้ติดเชื้อเนี่ยไม่มีอาการข้างเคียงด้วย และนั่นนะครับก็ทำให้จูอินโฮพยายามขอเอกสารทุกอย่างเกี่ยวกับ VTS 16 จากอีแจอุกทันที ส่วนทางด้านของจีซังเขาเนี่ยก็บังเอิญเห็นรอยเจาะเลือดของยูริต้าเข้าพอดีครับทำให้ยูริต้าเนี่ยสารภาพเรื่องอาการป่วยที่เธอเนี่ยอาจจะติดมาจากกรรมพันธุ์ให้จีซังฟังและจีซังเนี่ยก็ได้รู้สึกรักยูริต้ามากขึ้นไปอีกเพราะถึงแม้ว่ายูริต้าเนี่ยจะกลัวตัวเองป่วยยังไงก็ยังให้กำลังใจเขาอยู่เสมอเรื่อยมาครับจีซังเนี่ยก็เลยสารภาพความรู้สึกที่มีกับยูริต้าไปว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมหาเหตุผลที่จะกลับไปเป็นมนุษย์แล้วก็มีชีวิตต่อไปไม่ได้แต่ตอนนี้เนี่ยผมเจอเหตุผลนั้นแล้วผมเนี่ยอยากกลับไปเป็นมนุษย์แล้วก็รักคุณแล้วก็อยู่ด้วยกันไปจนกว่าจะนอนหลับอย่างสงบ และฝ่ายยูริต้าที่ได้ฟังก็ได้ตอบจีซังกลับไปว่าถึงคุณเนี่ยจะไม่กลับมาเป็นมนุษย์ก็ไม่เป็นไร พอพูดจบนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้จูบกัน และหลังจากนั้นไม่นานทางด้านหมอมินเนี่ยเธอก็ได้ไปหาอีนาจองแล้วก็ได้พบว่าอีนาจองเนี่ยมีรอยประหลาดขึ้นเหมือนผู้ติดเชื้อเธอนะครับก็เลยรีบเดินทางไปหาอีแจอุกในทันทีพอจูอินโฮเนี่ยบอกเธอว่าอีแจอุกเนี่ยเป็นคนสั่งมา และเมื่อหมอมินเนี่ยครับได้เจอกับอีแจอุกเธอเนี่ยก็โมโหที่อีแจอุกเนี่ยไม่ทำตามสัญญาที่เคยคุยกันไว้แต่อีแจอุกเนี่ยก็โมโหหมอมินที่พูดถึงเรื่องในอดีตขึ้นมาอีกเขาเนี่ยก็เลยบีบคอหมอมินแล้วก็เตือนไม่ให้พูดถึงเรื่องในอดีตที่จะมาเป็นจุดอ่อนกับเขา แต่แล้วจู่ๆนะครับเสียงโทรศัพท์ของอีแจอุกเนี่ยก็ได้ดังขึ้นเขาเนี่ยก็เลยปล่อยมือจากคอของหมอมินแล้วก็ไปรับโทรศัพท์จากลูกน้องที่โทรมาบอกว่าพวกเขาเนี่ยเตรียมการพร้อมแล้วอีแจอุกเนี่ยก็เลยสั่งการลูกน้องไปว่า เอามันมาให้ได้ส่วนฮยอนอูเนี่ยกำจัดทิ้งไปได้เลย ต่อจากนั้นภาพจะตัดมาที่จีซังครับในตอนนี้เนี่ยเขาอยู่บ้านของยูริต้าเพื่อช่วยเหลือเธอทำความสะอาดบ้านแต่แล้วจู่ๆเนี่ยก็ได้มีข้อความหนึ่งที่เขียนเอาไว้ว่าฮยอนอูเนี่ยตกอยู่ในอันตรายส่งมาหาเขาครับทำให้เขาเนี่ยต้องรีบขับรถกลับไปหาฮยอนอูพางโทรศัพท์หาฮยอนอูไปด้วยแต่ฝ่ายฮยอนอูเนี่ยก็ไม่รับสาย ส่วนทางด้านของฮยอนอูเขาเนี่ยครับกำลังต้มรามยอนกินอยู่ก็เลยไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์และเลิฟวี่หุ่นยนต์ของเขาเนี่ยก็เตือนฉุกเฉินขึ้นมาว่าพบผู้ติดเชื้อพยายามบุกรุกเข้ามาในบ้านทำให้ฮยอนอูเนี่ยหยิบปืนของเขาที่ซ่อนเอาไว้ในลิ้นชักออกมาแล้วก็เปิดหลอดไฟแสงรังสีเข้มข้นแต่พวกชายชุดดำกลับสวมแว่นตากันแสงและด้วยความที่มีจำนวนมากกว่าทำให้ฮยอนอูเนี่ยไม่อาจสู้พวกมันได้เลย และในขณะนั้นเองหนึ่งในพวกชายชุดดำเนี่ยก็ได้เข้าไปในคอมของฮยอนอูเพื่อเอาไฟล์ VTS 16 ออกมาทั้งหมดครับ และแล้วในตอนนั้นเองจีซังเนี่ยก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วก็ได้เห็นว่าพวกชายชุดดำเนี่ยกำลังบีบคอฮยอนอูเอาไว้อยู่จีซังเนี่ยก็เลยโมโหเลือดขึ้นหน้าแล้วก็เผยร่างแวมไพร์ออกมาทันทีก่อนที่ EP ที่ 16 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Blood ใน EP ที่ 15 แล้วก็ 16 ในที่สุดเนี่ยจีซังกับยูริต้าก็รักกันจนได้แต่หมอมินเนี่ยสิครับเหมือนจริงๆแล้วเนี่ยเธอก็ไม่ใช่คนไม่ดีอะไรเลยแค่เชื่อใจอีแจอุกที่เคยช่วยเหลือชีวิตเธอเอาไว้ก็แค่นั้นส่วนชูอินโฮเนี่ยก็เลวได้ใจจริงๆครับบางทีงานวิจัยนี้ทั้งหมดส่วนหนึ่งที่คอยชักจูงอีแจอุกอยู่อาจจะเป็นจูอินโฮก็ได้และประธานเนี่ยได้ไปขอให้จูอินโฮฉีดยาให้ตัวเองหรือเปล่าและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถติดตามกันต่อได้ใน EP ถัดๆไปเลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ <laughs> คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook แล้วก็กลุ่มเพจ Facebook กันแล้วครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือซีรีส์เรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ยก็จิ้มที่ลิงก์เพจแล้วก็ลิงก์กลุ่มด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วให้วอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ